น้ำนี่ก็ขั้นห่อนไล่ก็บ่ได้ได้ โอ้ทุมันคักเลยเด้อนี่ สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนานะ นี่ก็เป็นเวลาตอนกลางคืนเลยทุกคน เดี๋ยวสิได้ออกหาเลาะมื้อนี้ เดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งไปกานนะ เดี๋ยวจักสิเป็นอะไรแหละเดี๋ยวสิไปเลาะไปแล้วก็เดี๋ยวสิไปเบิ่งอีกทีมงานหนึ่งอยู่หลุมนี่บ่ฮู้ว่าเป็นทีมงานใดนะ แต่แต่รู้สึกว่าน่าสิมีผู้สาวทุกคน เดี๋ยวสิเลาะลงไปเบิ่งมันได้กลิ่นนะ <laughs> มันได้กลิ่นเนาะบ่ทำ
มีผู้สาวมีผู้สาวใส่แล้วฮู้จักโลดเนาะแม่นนะ
แม่นบ่ แม่นบ่บ่มันได้กลิ่นได้มันได้กลิ่นหอมๆได้
บ่ว่าอยู่ย่างผ่านทางมันไผดีฉีดน้ำหอมมันดอกผู้เจ้าดมเบิ่งเสื้อผู้เจ้าคือเหม็นเหืออยู่ว้า
แม่น แม่นบ่ได้มันมันได้กลิ่นอะไรกันว่าผู้สาวอยู่ไสน่ะมันแบบ มันได้กลิ่นหอมๆน่าสิมีผู้สาวแหละ
อืม
เดี๋ยวจังได๋ก็สิเลาะลงไปเบิ่ง
บ่แต่เรื่องผู้สาวแล้วมันจะบ่ได้กินหยังนะ
<laughs> เอาเอา
ว่าแต่เรื่องผู้สาวแล้วมันบ่หมานเด้
เออจังได๋ก็ตาม บ่มานบ่
อือที่จริงแล้วเขาไปเว้าเรื่องผู้หญิงนะเขาป่านะบ่เกี่ยวบ่
เอ้ย บ่ บ่เกี่ยวเด้
บ่อ๋อ
บางทีเจ้าถิ่นเจ้าทานเพิ่นก็มักคือกันเพิ่นก็มักผู้สาวของเพิ่นคือกัน
บ่มักคือกันโลดบ่
เออบางทีเพิ่นเอาหมูให้ตัวหนึ่งเฮ็ดได้ไดมาหาหน้าเว้าอีละว้ายถึงเวลาแล้วตินายพราน ปกตินายพรานน่ะตื่นตอนกลางคืนได้อันนี้
เกือบเศร้าบ่
<laughs> อันนี้สิท่าตื่นตอนเช้าพู้นบ่บ่ได้ได้ไปไปลุกลุกลุก
ถ้าตะเว็นออกบ่ได้
ดบกาแฟ เดี๋ยวไปหาเลาะ
โอ้ยบ่ได้
บ่ไปบ่มันได้กลิ่นหอมๆได้มื้อนี้ฮะ
อืม
ได้กลิ่นสิหอมๆอยู่ทางลมบ่
อืม
มีผู้สาวก็บ่จัก
อืม
มีแม่นบ่
อืม
อ่านแสดงว่าเพิ่นไปก่อนเพิ่นแฮ่งไวโอ้เฒ่านี่อ่ะพอหลังจากที่เพิ่นลงมาหาแต่ผู้สาวแล้วก็แนวใด
เอิกแดงมาเนี่ย
พอได้บ่
ได้กระเหาะได้นกสองตัว
มาน โอ้แน่นอนเด้เนาะ
พอได้กิน
เออพอได้กิน
อ่ะ
เอา
แต่ยัง
อยู่จักคนนั่นนี่นะ
สองคน
สองคน เอาคือมีรถช่องสำคัญใช่
ขึ้นรถหลายเลยจ้ะ
รถเขาเจ้ามาจอดนี่เขานอนถึง
โอ
เอ้ อ
เขาเจ๊เพิ่นได้
เออเจเพิ่น
สบายดีเด้อสบายดีเด้อ
โอ้
หากอาบน้ำยามาตรการกินนี่
มันมัน
มันนะ
ไม่ได้เผื่อโค้มหมดแล้ว
อืม
ว่าบทไวแถวมาฮอดครับ
นี่นะ
โอ
อืม้
แมบแมบแมบ
เออ
บ่ได้สากที่
กลับไป
ชาเต็มเลย
กลับไปเอาเลยโคมในหันน่ะมีอยู่หัก
ได้
เอาก็หอกไปแหลกได้จากสองโต
อาโก้ยว่าเสียตัวนึงก็ยังมีได้แล้วก็เหาะอันนี้หล่อได้เพื่อสุดยอดหน่อย
บ่ได้ยังเลย
ได้แลนตัวนึง
ห่าน
พอได้ก้อยกินแรง
ง่ายบ่
โอ้ประมาณสามสามนิ้วนี่แหละ
น้อย
อาก็บ่ยานได้เลยนะคน
ปลายหางมันได้ปลายหางมันได้สามนิ้วนะ
เมน เมนทนเจ้า
ปลายหางแล้วสามนิ้วเลย
ปลายหางมันถ้าว่าสุด
ได้อัน ได้แล่นก็มีอาม่าเขากินเนาะ
เออโอ้ยมืออื่นมืออื่นมืออื่นเดี๋ยว
มา
บาง
มือ
เอาใหม่
แน่หุ่นหุ่นดีได้มาเลยหุ่น
กิน
เนาะแน่นอนเนาะเออเด้อ
น่ะ
เออเป็นไปนี่ แน่นอนได้ไอ้หนุ่มเจ้าสู่เด้อ
มันจะสู้เนาะ
โอ
พอเสียอีละ
้ยผู้สาวนี่แน่นอน
สาว สาวแถวนั้นติดเป็นตรึมเนาะ
บ่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดอันยังเกาะนะฮะงุ่มๆอยู่
อาบน้ำผูก
เออเอา โอ้มีมีอีกทีมหนึ่งบ่จะพูดอ่ะ
แกชงอาบน้ำ แกชงอาบน้ำอย่าไปเบิ่งได้
อืมเออแต่ละตัวล้วนอยู่เนาะ
สัญญาณอยู่เนี่ย
<laughs> โอ้สบายดีนะพัน
อ่าสบายดีสบายดีโอ้มาแต่ไสล่ะบัดนี้
มัน ฮะ
มาแต่ทางไหนนี่
พูดเลย พักอยู่เทิงพู
โอ้คือมาค่ำมามืดแท้ล่ะ
ว่าสิมาหาการนี่
หาการหยัง
การแล้วมันได้กินหอมๆว่าได้มีผู้สาว
อ๋อหูดังดีเลยเนาะ
เออ
หูดังนี่ตัดทิ่ม
มาเลย
ขึ้นดีได้ตัดทิ่มนี่ขึ้นขึ้นผู้สาวได้
อัน ได้กินนะได้กินผู้สาวได้บ่แม่นได้กินสัตว์ป่าได้
เออ
นั่นได้จังเลาะเลาะลงมาทางนี้ฮะ
นำไปถึกอยู่บ่
เพิ่นได้ขึ้นมาแต่ทางผม
ฮะ นำไปถึกอยู่บ่ทางผู้สาวอยู่หั่น
อืม โอ้ยบ่ยาก
มาจุดอยู่นี่วะ
บ่ยาก
เพิ่นสูบกินไปแล้วได้
น้ำขึ้นไปเรื่อยๆจะ
อืม
ไม้
อืม
คันคันหูดังดีปานนี้คือบ่เอาไปหาแล่นซั่นน่ะ
นั่นแหละมันไปผิดที่ผิดทางน่ะนะมันบ่ไปซะแล้วนะคันมันไปแล้วนะจะโอ้ย
โอ้ยได้ดีเลยเนาะ
เบิ่งเอาเออ
โอ้ยไปบ่รู้ทางแล้วนี่
น่ะได้หากันมามื้อนี้บ่
เออหามามาเดี๋ยวก็บ่ทองนี่แหละสองคน
เอ อ ได้กินข้าวกินน้ำละ
กินละ
มีหยังกินนะ
กินแล้วบ่พี่เจ้านะ
โอ้ยมีแล้ว
กินยัง
กินแล้ว กินแล่นกินแล่น
โอ้เอามาแต่ใส่แลนนะ
แล่นบ่ทำโอ้ตัวบักใหญ่นึง
ผู้ใดได้เนี่ย
ฮะ
ผู้ใดได้แลน
โอ้ยนายพันใหญ่ไปแล้ว
โอ
พันทำไปแล้วแน่นอนได้
้ โอ้บ่ทำเอาใช้บ่ทำ
อืม
นั่งเผือกไก่มันลอยมาหา
อ่ะ โอ้บางสุเพิ่นนอนนี่ก็แน่นอนได้
โอ้นี่นะคนดวงดีเนาะ
หากินง่ายนะ
ไปหาผู้สาวมานอนนำมาเด้อ
เบา เบาท้องไม้นี่ยันกินข้าวกับหมักปางเบิ่งเลยตั้มทาว่ากินกับอันนี้นี่นี่ เออเพิ่นว่าเพิ่นกินกับอาหารดีได้กระหอกกระแหกได้เพิ่นเว้านะ
หาผู้สาวมาฟ้าเด้อ
ปกตินะกันกระหอกเนี่ยมันต้องมีคนมีหยังมีหลักฐานแหน่อันนี้บ่มีหยังเลย
ว่า
ยันกินข้าวกับหมักปาง
คนบ่มานนี่แหละ
เออแน่นอนเนาะ
คนประมาณเนาะ
มานแต่ผู้สาวน้อย
เออ
ผู้สาวใหญ่ก็ประมาณนี้
ว้าวแล้ว ว้าวแล้วอันอันเอาผู้สาวอยู่ไกลๆนี่แหละมาอยู่นี้แม่นบ่
โย
ตั้งหลักลิโนคนเฮาเนาะเออตั้งเป็นคนนั่นนี่เด
มื้ออื่นเช้านี่สิปล่อยตีรถเขานี่
้ อ่า
ไม่ก็มือวะ
บ่ให้เขาเมื่อ
อ่า
ปล่อยเลย
บ่แล้วแล้วก็ได้สอนเขาเมื่อได้เนาะ
เออแพ้แล้ว
โยแผน
โอ
ใส่ซ่อนของเมื่อแล้ว
เด้
้
จึงปล่อยนะ
แผนเพิ่นเออแผนมันแรงเท่าเดียวเว้ย
แผนสูงอะไร โอ้จากเจ้าสู่เฉพาะเขาจังไปนำกับบ่าวดอนเนาะโอ้เอาเอาเอาอย่ารัก
อาจารย์กับลูกศิษย์เบ็ดนะครับ
เออ อ่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองเลยทุกคน นี่ก็พากันเลาะมากครับ ไกลพอสมควรเลย ได้นี่ฮอดตัดขาแดงทุกคน แล้วก็ เลาะเข้ามาได้มันนี่ เดี๋ยวสิได้กลับไปบอนเฮาโอ้ถือว่า สุดยอดมื้อนี้ เลาะจนปวดแข้งปวดขามันเลยทุกคนนะ ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดบอนเลยโอ้ ให้ผ่านเฮาก็รับคักกันเลย โอ้ เดี๋ยวพักผ่อนกันทุกคนโอ้ เอาตอนนี้ก็เดินทางกลับมาฮอดบอนทุกคนนะโอ้ เมื่อยขนาดเลยมื้อนี้ มาแล้วก็แวะอาบน้ำในหัน พอดีไปก็ ไปเจอทีมงานเขาบ่าวบ่าวทองไม้เลยก็ กับทีมงานนั้น เขาเจซ่าเพิ่นเออ แต่ก็เฮาบ่ได้เข้าไปดอกเพราะว่าเพิ่นอยู่ในพู้นส่วน เขาบ่ไม้นะเพิ่นอยู่นอกๆนี่ ก็เลยนั่งเว้ากันในหันน้อยนึงแล้วก็ ไปหาเลาะก็ผู้ใดฮอดตัดขาแดงผู้ทุกคนนะ บ่ได้พ้อหยังเลยมื้อนี้ เมื่อยขนาดป้าโธ่ ถือว่าสุดยอดมื้อนี้ เป็นไดบ่ทำ ปวดขาขนาดเนาะ
น้อย เมดเท่านั้นอย่างไก่พวกกันละ ไก่ก็บ่หมานได้ละเมื่อยละ
เออ บ่ได้พ้อหยังเลยเนาะได้จังหวะนั้นน่ะเนาะ
พอแต่เมื่อย
พอแต่เมื่อยอ่ะเดี๋ยวพักผ่อนพักผ่อน อ่ะเดี๋ยวจังได้ก็พักผ่อนก่อนทุกคนโอ้บ่ไหวมื้อนี้ อ่ะเดี๋ยวจังได้ก็ติดตามกันในตอนเช้าเลยทุกคนนะ ตื่นได้แล้วได้
แจงเหรอ
โอ้ยแจ้งแม่งเลยเบิ่งดูโห
ไปแล้วบ่ทัน
โห เบิ่งอัน ตะเวนเริ่มส่องแล้ว ได้ บ่ทำ
อืม
เดินเดินเดิน
ได้ใช่ไหมเห็น
โอ้ยไปหาตัดขาแดงผู้บ่ได้เพาะหยัง
ก็บ่มีหยังเนาะ หอบทีบ
ไปที่
อืมก็ก็ตื่นแล้ว
อ่า
เอ้ยกินได้รอดนกขจุกมันนี่
ทำเลยนะต้นลงคนจุกกะ
กินแ
อ่าสบายดี
ไก่ แถวนี้
ตอนเช้าอีกเทื่อนึงทุกคนตื่นเช้ามากะเดี๋ยวดบกาแฟก่อนจึงสิได้ไปหาเลาะนะ ตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังบรรทมอยู่ ในพรวาดบานหน้า บางมือก็มานบางมือก็บ่มาน ไหนได้ไปหาเลาะทางใดมื้อนี้
สบายดีทุกคน พุ่นแหละไปมองเห็นไก่ไว้หลายๆพุ่นแหละ
อืมเห็นไว้เลยไม้ไว้เลย
เห็นไว้แล้วหมายไว้แล้วเอาอยู่ที่
มื้อหน้าถือซีมาพร้อมสีดซีไว้
<laughs>
ตัวนี้จองแล้วอันนี้
จองแล้วนี่เนาะ
เออ ในพันวาดได้ตื่นได้แล้ว
นะตื่นแล้วทันลุกไอ้เหี้ย
เออ พันนั่นว่า เมื่อคืนนี้ คือได้ยินเสียงอันอันนะผู้สาว
อ่า
เธอจ้าเธอจ้าอยู่เว้ากับไผหั่นน่ะ บ่
ก็หาเยอะแล้ว
โอ้ย คือว่าสาวยัง เพิ่นเว้าหาอยู่แล้วว่าบ่ว่า
วานตะวันบ่
สาวตาสาวตะวันบ่ น้อง
ตะวันตะวันแหละ
อืม แน่นอนนะ อ่ะเดี๋ยวจักหน่อยจังสิได้เดินทางไปทุกคนนะเดี๋ยวดบกาแฟก่อนจะข่าวหนึ่ง ตื่นเช้ามานี่บรรยากาศดีดีเลยได้ยินเสียงนกเจ้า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 อยู่ ตื่นมาครับบ่ว่า โอ้ย
เป็นแหงมันละน้ำมันนะ
ยัง
ยังบ่
อืม
เอ้ยเตะก็จะไป อืมเยอะไปแล้ว ทำเยอะเขียนไปกินเนาะ <laughs>
อ่าโถ คักขนาด
เอาก็คือไพ่เลยคือไง เออ
แล้วมันฮ้อนได้คือไฟเลยนะ
นั่นแหละ
อืมมันมาดูดกินอย่างทุกคนหมุนๆเลย ทำไมมันดูด อยู่ทางไหน ขวาขวา เจอเห็นตัวหนึ่ง บ่ได้ทุกคน ไวเลยมันไปไวเลย เดี๋ยวเราเลาะไปทาง เดี๋ยวเราหาเลาะเบิ่งโคกมักปางก่อนทุกคน มาตรงใดนี่เจอขี้เห็นอยู่ในหัน มัน กินมักปางอะนะ น่าสิมี โอ้มาเจอโคมไผ่อยู่กลางดง ดกเลย โอ้ท่านได้สุกเลย ดกขนาด พอกระหอกหนาสิกินทุกคน หวานเลย บริสม หวานเลย เดี๋ยวเอามากินก่อนทุกคน พอดกคักเลย พอกระหอกน่าสิกินนะ หวานหวานได้ ไผ่อิด เดี๋ยวเอาไปกินก่อน จักยังเล่นมาทุกคน ก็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 เขา โอ้ยเอาพัดปาปืนไว้อยู่หลุม ไก่ไก่ไก่กำลังเข้ามา มันมากินหมากนี่ มันมากินหมากไฟ โอ้ ไก่เข้ามาก็บ่ได้ยิงทุกคน โอ้มันเห็นเฮาก่อนไก่เข้ามาหมู่หนึ่งเลย เดี๋ยวจังใดก็เดินทางกลับก่อน สงสัย เริ่มมืด เริ่มมืดเลย สงสัยน้ำยาเริ่มมืดเลย ไปมื้อนี้ถือว่าเจอหลายโตอยู่นะ แต่บ่ได้ยิงจักโตเลย กระหอกนี่ครับเพราะโตรักขนาด พอดีเฮาขึ้นไปเทิงเฮาขึ้นไปเทิงต้นไม้ว่าสิไปเอาหมัก อันนี้เลยบ่ได้ถือปืนขึ้นไปบัดพ่ออัน อันนั้นพอก็หอกเขาเฉยเอ้า มันมามันเจอเฮามันก็ออกไปเลย
มันถอกเขานะ
โอ้เพิ่นเฮ็ดอีกแล้วได้เพิ่นเฮ็ดอีกแล้ว
เออนั่นแหละ ไผเฮ็ดเพิ่น
แน่นอนนะเลยเนาะ
<laughs>
โอ้แน่นอนนะเลย
สองเที่ยวกับสองโตแล้วได้
อ่า วานนี่ก็ได้มื้อนี้ก็ได้ โอ้ได้ได้บ่หวานเฮา
หืม ตกรอบแล้ว
บ่แม่นน้ำยาเฮาหมดแล้วบ่
อืมแพ้ผ่านทำแล้ว
เบิดลิต
อืม
เบิดลิตแล้ว
พอเติมได้เนาะ
อืม
พอเติมน้ำยาแล้ว สงสัยน้ำยาหมดละ ไปก็บ่พอ
ยาหมดแล้วเนาะ ไปดูปวดเมื่อยละ
อันพอนะพออยู่แต่ว่าบ่ได้
หาซื้อข้าวก่อนทุกคนเลย
บ่แม่นว่าบ่พอได้
ซื้อข้าวนึ่งข้าวบัดนี้
พ่อคนเม็ด
อยู่ป่านี่บ่ได้มีเคียงมีหยังก็อันนี้แหละใส่ตัวนี้ละแทน อ่าเรียบร้อย
เค็ม <laughs> ขายกันจนเค็ม
โอ้อันนี้ก่อนบ่ ลวกผักก่อนเนาะ
อิ่มแล้วได้บัดนี้
ฮ้อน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 
เปิดแล้วจะไป เปิดแล้ว
ทำนี้ได้บ่ดีงาม เปื่อยได้ก็บ่แซ่บ
ยำมีกรอบบ่
อืม เปื่อยได้ก็มัน
คอยเลาะดูว่าเพิ่นจะลายหรือจะนะ
ไก่บ่
น้ำนี่ก็ขั้นห่อนไล่ก็ บ่ได้ได้ ห่อนพอดีประมาณ อันนี้ก็จำเข้ามาเด้อ
นั่นบ่
แม่น มันยังเปียกบ่อยากคักปานใด โอ้โธ่มันคักเลยเด้อนี่ อ่ะ นี่เดี๋ยวเฮา จีพริกอันนั้นก่อนทุกคน อากาศร้อนร้อนนะ ขออนุญาตแก่เสือ ไว้ เดี๋ยวจีพริกตำแจวกินกับอัน แกงไก่มานี่ต้มไก่นะ เนี่ยจีพริกกัด
ไอ้เถอะจับเว้าเอาโลด เสือน้ำนี่แล้วเนาะต้มมา
อืม
อืมครับ ทางหม้อบัดนี้ ต้มมา มีปีนมาสักท
ปีนเลย
เออ มีปีนนะ
มันบ่มีอัน บ่มีโคกนะ
อ่ะลองมึงดูไก่
อืม
ลองมึงดู ชิ้นไก่จำมึงดู
อันนี้บ่
<laughs> ซอยจุ ซอยจุไก่ไปกินบ่
เฮ็ดน้ำบ่ได้
<laughs> ไม่เชื่อแล้ว เออทำไม่ได้เชื่อแล้ว
อ่าไม่บองอะ
เบิดเทพบวงนะ
เด้
น้ำขี้แห่ไว้ได้
อืม
เอามาคนนี้เขาง่ายน้ำกัน เขาเศร้าเป็นเขาง่ายมื้อนี้นะ คือที่ได้กิน
ของง่ายเป็นเป็นแม่ง
บาย เขาง่ายเป็นมื้อแรง
กินข้าวมื้อละสองกาบเนาะ ปานนั้นสิให้อ้วนเนาะ นี่บ่ทำนี่แหละอ้วนอยู่
ทำตะกร้ายว่าแชบ
หืม
คืออ๋อเค็มบ่แก้วนะ
อืม
ยอดเลย ซีนขาวงามขนาด ว้าตัวคักคัก อืม
ไก่ก็
นี่
จะกิน
เอาข้าวสดข้าวสดหาในห้อง
ฮะ
หาในห้องเนี่ย
บวงหอง
โอ้ชด
เนี่ยเอามากระบอกนะ
ถึงก็เอาขึ้นไหม
ยามันนะ นะ หัวก็ยามันเลย
เดี๋ยวคอง
น้ำมันสิ
อันใด
อ่า
ไปหาโลดงมีน้ำลงดูหันกินตาตีลงโหย
อืม
เขาลงไปสอนบุญแนวกิน
ตักสองเธอละ น่าจะเป็น <laughs> รอบสุดท้ายแล้วอันนี้หมดเลยบ่
มันล่ะ
อะไร
เนี่ย
อืมอันนี้เขาว่าหาอยู่หากินเนาะ
อืม
ในลาวฮอตเฮิง
มาหากินจุมันก็ เดี๋ยวกินฮอดเงิน
อ้าวเขาก็เดิม
ไก่ช่วงเดือนหนึ่งเดือนสองผัดหยาบเนาะ
อืม
แข็งเส้นมันไก่ยามนี่ผัดอ่อน
ยันไก่ปีนี่นี่ ไก่ไหม
อืม ไก่เนาะ ไก่ลูกปีนี้
อืม